สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนของครูนะคะ วันนี้มาพบกับครูแซนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องรสวรรณคดีไทย ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ รสวรรณคดีไทย หมายถึง รสของความไพเราะในการใช้ถ้อยคำให้เกิดความงดงาม และเกิดอารมณ์ แบ่งเป็นสี่รส ได้แก่ 1. เสาวรจนี 2. นารีปราโมท 3. พิโรธวาทัง และ 4. สัลปังคพิสัย ซึ่งทั้งสี่รสเนี่ยจะมีความหมายแตกต่างกันอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เสาวรจนีคือการเล่าชมความงามของตัวละครในเรื่อง นั่นก็คือบทชมโฉมนั่นเองค่ะ อาจเป็นตัวละครที่มนุษย์ อมนุษย์ หรือสัตว์ ซึ่งการชมนี้อาจจะเป็นการชมความเก่งกล้าของกษัตริย์ ความงามของปราสาทราชวัง หรือความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง ตัวอย่าง เหลือบเห็นกวางขำดำขลับ งามสันสะพรั่งดังเลขา งามเขาเป็นกิ่งกาญจนา งามนิลรัตน์รูจี คอก่งเป็นวงราววาด รูปสะอาดคราวนางสำอางสี เหลียวหน้ามาดูภูมี งามดังนารีชำเลืองอาย ยามวิ่งลิ่วล้ำดังลมส่ง ตัดตรงทุ่มพลันผันผาย จากบทประพันธ์เรื่องศกุนตลานั่นเองค่ะ นารีปราโมทคือบทเกี้ยวพาราสี บทที่แสดงความรักใคร่ หรือพูดจาโอ้ล้อมให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความชอบ ตัวอย่างเช่น น้องเอ๋ยน้องรัก นวลละอองผ่องพักเพียงแขไข งามองค์ทรงลักษณ์วิไล พิศไหนสารพันเป็นขวัญตา พี่หวังจากไมตรีจิต รักร่วมสนิทเสน่หา ควรรือดวงใจไม่เมตตา แต่จะตอบวาจาก็ไม่มี ช่างผินผันหันหลังไม่แลดู โฉมตรูขัดใจสิ่งไรพี่ เชิญชะไม้ชายตามาทางนี้ จะสะบัดเบือนหนีพี่ยาใหญ่ จากบทประพันธ์เรื่องอิเหนานั่นเองค่ะ ต่อไปพิโรธวาทัง คือการกล่าวข้อความแสดงอารมณ์ไม่พอใจ ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ ตั้งแต่ไม่พอใจ โกรธ ตัดพ้อ ประชดประชัน กระทบกระเทียบเปรียบเปรย เสียดสีและด่าว่าอย่างรุนแรง ตัวอย่างเช่น เอออุเมนะมึงชิช่างกระไร ทุท่าสถุนชะนี้ชะไหนก็มาเป็น ศึกบ่ถึงและมึงก็ยังมิเห็น จะน้อยจะมากจะยากจะเย็นประการใด อวดฉลาดและข้าแถลงเพราะใจ ขยาดขยั้นมิทันอะไรก็หมิ่นกู จากบทประพันธ์เรื่องสามัคคีเพศคำฉันท์ค่ะ และสุดท้าย สัลปังคพิสัย คือการโอดครวญหรือบทโศก อันว่าด้วยการจากพรากสิ่งอันเป็นที่รัก การกล่าวข้อความแสดงอารมณ์โศกเศร้า อาลัยรักนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ว่าพรางทางชมคณานก โผนผกจับไม้อึงมี่ เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตรา จากกระพรากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่าร้างร้อง เหมือนร้างห้องมายารัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา จากบทประพันธ์เรื่องอิเหนา ที่กล่าวถึงการจากนางอันเป็นที่รัก เปรียบเทียบกับความงามของธรรมชาตินั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เข้าสู่ช่วงลองคิดพินิจดู ก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนได้รู้ความหมายและประเภทของรสวรรณคดีไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาฝึกแยกประเภทของรสวรรณคดีในบทประพันธ์ที่ปรากฏดังต่อไปนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มที่บทประพันธ์แรกกันเลยค่ะ ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาด คิดถึงบาทบพิตรอดิศร โอผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็น พระนิพพานปานประหนึ่งศีรษะขาด ด้วยไร้ญาติยากแค้นถึงแสนเข็ญ ทั้งโรคซ้ำกำซัดวิบัติเป็น ไม่เล็งเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพา จากบทประพันธ์ข้างต้นเป็นรสวรรณคดีด้านใด ใช่แล้วค่ะ เฉลยก็คือ สัลปังคพิสัย เป็นบทโศกที่กล่าวถึงการพลัดพรากจากกันนั่นเองค่ะ มาต่อที่บทประพันธ์ต่อไปกันเลยค่ะ พงกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อย ดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ้าผม ประไพพักลักล้ำล้วนขำคม ทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเต่งสวง ขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาด ดังสุรางนางนาฏในวังหลวง พระเพลิดพิศคิดหมายเสียดายดวง แล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไป จากบทประพันธ์ข้างต้นเป็นรสวรรณคดีด้านใด ถูกต้องแล้วค่ะ เฉลยก็คือ เสาวรจนี เป็นการชมโฉมนั่นเองค่ะ มาต่อที่บทประพันธ์ต่อไปกันเลยค่ะ ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้นเกิดในใต้ฟ้าสุธาทาน ขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลา แม้นเนื้อเย็นเป็นห้วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้นเป็นบัวตัวพี่เป็นภุมรา เชยผกาโกสุมปทุมทอง จากบทประพันธ์ข้างต้น เป็นรสวรรณคดีด้านใด ใช่แล้วค่ะ บทประพันธ์ข้างต้นคือบทนารีปราโมทที่กล่าวถึงการเกี้ยวพาราสีนั่นเอง และบทประพันธ์ต่อไปนะคะ ขุนแผนเดือดดาลทะยานจิต ถอดจิตรำขวางย่างเข้าถึง มาตะโกนโพลธนาว่าออกอึง โทษของมึงนั้นไม่เห็นกลับเจรจา มึงทรยศทุกอย่างวางยาพิษ พ่อลูกคบคิดริษยา มึงซื่อกูซื่อต่อเป็นพ่อตา มึงคิดคดกูจึงฆ่าลูกมึงตาย จากบทประพันธ์ข้างต้นเป็นรสวรรณคดีด้านใด ใช่แล้วล่ะค่ะ คำตอบก็คือพิโรธวาทัง ในบทประพันธ์แสดงถึงความเครียดแค้นอาฆาตนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนได้ทราบถึงรสวรรณคดีทั้ง 4 ประเภทแล้ว และสามารถจำแนกประเภทของรสทั้ง 4 ในวรรณคดีไทยได้ และครูเชื่อว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปต่อยอดและพัฒนาต่อไปได้ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ